เชิญครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุพลเทียมออส
และก็ผมมณฑลชนสุขครับ ในนามสถานีโทรทัศน์ภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพ BU Channel ขอนำผู้ชมรับชมการถ่ายทอดพิธีเปิดงาน Reduce Today Respect Tomorrow ปีที่ 8 กับแนวคิดลดการใช้ในวันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าครับ โดยจัดขึ้นที่ห้องเลิศวนาลัยบอลรูม โรงแรมสวิสโฮเทล ปาร์คนายเลิศ กรุงเทพครับ
ค่ะภายในงานนะคะพบกับนิทรรศการและร่วมสนุกกับกิจกรรม Air Fresh Workshop DIY และร่วมฟังการสัมมนาหัวข้อ Rethink เปลี่ยนมุมคิดเพื่อโลกค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญรับชมการถ่ายทอดสดงาน Reduce Today Respect Tomorrow ปีที่ 8 ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nathiprada Chamnanchang
และดิฉันนางสาววณิภา จันสมบูรณ์ รับหน้าที่บรรยายภาพบรรยากาศภายในงาน RETHINK เปลี่ยนมุมคิดเพื่อโลก Reduce Today Respect Tomorrow ปีที่ 8 กับแนวคิด ลดการใช้ในวันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าค่ะ
จัดขึ้นที่โรงแรมสวิสโฮเทล ปาร์คนายเลิศ กรุงเทพ ในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2558 คณะผู้บริหารและสื่อมวลชน ได้เข้ามาถึงภายในงาน จะพบกับจุดลงทะเบียน ภายในงานยังมีอาหารว่างรับรองให้กับคณะผู้บริหารและสื่อมวลชน
ค่ะ โดยที่บูธต่างๆนะคะ ก็จะมีการสาธิตเทคโนโลยีใหม่ๆ มากมายนะคะ อาทิเช่น เทคโนโลยี Airflex ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถซึมซับน้ำได้สูง และสามารถอุ้มน้ำได้อย่างรวดเร็ว การใช้กระดาษทิชชู่ เราจะใช้ครั้งละมากๆนะคะ แต่นวัตกรรมใหม่ Airflex สามารถใช้และชำระได้อย่างสะอาดหมดจด เพียงแค่กระดาษทิชชู่เพียงแค่แผ่นเดียวนะคะ ซึ่งเป็นที่น่าสนใจกับแขกผู้มาร่วมรับชมงานเป็นอย่างมากค่ะ รวมถึงมีการแจกจ่ายเอกสารประกอบความรู้ต่างๆ ให้กับแขกผู้มาร่วมงานด้วยค่ะ
แต่ว่าเราจะมีพี่ลองพี่จะรู้สึกว่าพี่จะใช้แค่แผ่นเดียว ค่ะ
เพราะว่าอย่างไอ้ของเดิมที่ เวลาเขาดึงทีแรก
ค่ะ
มันจะขาด
ค่ะ
พอมันเปลี่ยนปุ๊บ
ใช่เขาต้องดึงต่อแน่นอนสองสามแผ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ยมันแค่แผ่นเดียว
ถ้าแผ่นเดียวคือดึงแล้วไม่ขาดนะมันก็คือใช้ได้
ใช่ค่ะแล้วอย่างน้อยอีกเรื่องนึงก็อย่างที่บอกว่าเราก็จะมีเรื่อง
ค่ะ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์กระดาษทิชชู่ของ Airflex ที่นำมาให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทดลองใช้ Airflex ก็มาในคอนเซปต์ Airflex แผ่นเดียวจบค่ะ และก็ยังมีสติกเกอร์เพื่อตอกย้ำให้กับผู้บริโภคอีกด้วยค่ะ มีการดีไซน์กล่องจ่ายให้ทันสมัยค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรม Airflex Workshop DIY คือการทำดอกไม้จากกระดาษทิชชู่ Airflex โดยจะเปิดโอกาสให้แขกผู้มาร่วมงานร่วมกันทำดอกไม้จากกระดาษทิชชู่ แบบฉบับของตัวเองติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ และในตอนนี้นะคะก็ได้เวลาเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พิธีกรกำลังเชิญคุณกรันแสงไฟนะคะ ผู้อำนวยการและผู้จัดการทั่วไป แผนกกลุ่มสินค้าเพื่อธุรกิจ Kimberly Clark Professional ประจำประเทศไทย เมียนมาและอินโดจีนนะคะ ขึ้นกล่าวเปิดงานทักทายแขกผู้มีเกียรติต่างๆค่ะ
ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ก็เรียนนะฮะท่านวิจารณ์ สีมาฉายานะครับ อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ นะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมใน กรันแสงไฟในนามของบริษัทคิมเบอร์ลี่คลาร์กประเทศไทยนะครับ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทุกๆท่านเนี่ยให้เกียรตินะครับมาร่วมงานนะครับ Kimberly Clark Reduce Today Respect Tomorrow ปี 2015 นะครับ ภายใต้แนวคิดนะฮะ Rethink นะครับ เปลี่ยนมุมคิดเพื่อโลกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย
และคุณกรันแสงไฟ
Kimberly Clark เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจนะครับในโลกใบนี้มา
ผู้อำนวยการและผู้จัดการทั่วไป
กว่า 140 ปีนะฮะ
แผนกกลุ่มสินค้าเพื่อธุรกิจ
จริงๆแล้ว
คิมเบอร์ลี่คลาร์กโปรเฟสชั่นแนล
เราให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นระยะเวลาที่นานมากนะครับ
ได้พูดถึงผลงานต่างๆและวัตถุประสงค์ของบริษัทคิมเบอร์ลี่คลาร์ก
ตั้งแต่กระบวนการออกแบบสินค้า
ในด้านสิ่งแวดล้อม
นะครับ
และแนวคิด
การคัดเลือกวัตถุดิบ
Rethink ที่ได้คิดค้นมาเพื่อกลุ่มผู้บริโภคในปีนี้ค่ะ
การผลิตนะฮะแม้แต่กระบวนการใช้สินค้าของเราจนถึงการที่
ค่ะ และท่านนี้นะคะก็คือคุณวิจารณ์สีมาฉายานะคะ
ครับก็ขอบคุณนะครับเรียน
อธิการบดีกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คุณกรันแสงไฟนะครับ ผู้อำนวยการและผู้จัดการทั่วไปนะครับ
ขึ้นกล่าวเกี่ยวกับแนวคิด Rethink
Kimberly Clark Professional นะครับ
Reduce Today Respect Tomorrow
ซึ่งวันนี้ก็
ที่สอดคล้องกับนโยบายของกรมควบคุมมลพิษ
เป็น ครั้งที่ 2 นะครับผมได้มาร่วมกิจกรรมของ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ ได้จัดขึ้นในปีนี้เป็นครั้งที่ 2 ค่ะ
Kimberly Clark นะครับโดยเฉพาะยิ่งในหัวข้อ Reduce Today Respect Tomorrow นะครับ
โดยเริ่มต้นมาจากหลัก 3R ได้แก่
แล้วมันก็สอดรับกับนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
Reduce Reuse Recycle โดยจะเน้นไปที่การลดใช้พลังงานเป็นหลัก
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งกรมควบคุมมลพิษนะครับที่
เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแก่ผู้บริโภคค่ะ
ผมได้กำกับดูแลนะครับ Reduce นะฮะ ปกตินะฮะหลายท่านคงได้ยินคำว่า 3R นะฮะ 3R ของเราประกอบด้วย Reduce Reuse Recycle นะฮะจริงๆ Kimberly Clark อันนี้ก็ได้ทำทั้ง 3 ส่วนนะครับแต่วันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีส่วนหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงก็คือการลดการใช้ทรัพยากรหรือ Reduce ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดใน 3R ที่ ผมได้ เล่าให้ฟังแล้วนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเวลาเรามองนะการใช้ทรัพยากร เรามองในแง่ของใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เมื่อกี้ได้มีโอกาสได้ไปดูนิทรรศการได้มีการทดสอบเทคโนโลยีใหม่นะครับ Airflex ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางหน่วยงานราชการได้สนับสนุนก็คือใช้ทรัพยากร ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ในขณะเดียวกันผู้ใช้ก็สามารถที่จะใช้สิ่งที่ผลิตออกมาให้เกิดประโยชน์สูงสุด และท้ายที่สุด
และในตอนนี้
เวลาใช้เสร็จเป็นของเสีย
คุณวิจารณ์สีมาฉายา
ของเสียที่ จะนำไปจัดการที่ถูกต้องอย่างไร
อธิการบดีกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
Rethink นะครับ Respect Tomorrow นะครับก็ขอบคุณ
ได้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ
ทุกท่านครับ
คิมเบอร์ลี่คลาร์กอยากให้ผมมาพูดเรื่อง
ของงานในวันนี้คือคุณโหน่ง วงศ์ทนง ชัยณรงค์สิงห์
ที่ผมเชื่อเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง
ผู้ก่อตั้งนิตยสาร a Day
Creative Thinking Creativity เรื่องความคิดสร้างสรรค์
จะมาสัมมนาในหัวข้อ Creative Thinking
นะครับ
โดยจะเริ่มต้นเล่าความคิดสร้างสรรค์เล็กๆในชีวิตคุณโหน่ง
ซึ่งหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ย ว่าความคิดสร้างสรรค์แรกๆในชีวิตของผมเกิดขึ้นตอนผมอยู่
รวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจต่างๆในชีวิต เพื่อเป็นการต่อยอดความคิดสร้างสรรค์
สักป .4 ครับ ตอนนั้นเช้าวันนั้นกำลังแต่งตัวออกจากบ้าน
และแรงบันดาลใจให้กับแขกผู้มาร่วมงานอีกด้วยค่ะ
ก็ไปใส่รองเท้าหน้าบ้าน ผมสังเกตว่าทำไมถุงเท้า ของเราเนี่ย ข้างในเนี่ยนึกออกไหมมันจะมีด้ายขยุกขยุยอยู่ แต่ข้างนอกเนี่ยมันเรียบ ผมก็เลยเกิดความคิดว่า เอ้ยเราสามารถกลับด้านถุงเท้าลองใส่ดูได้ไหม ก็ลองกลับดูปรากฏว่าใส่เข้าไป โอ้โห ด้านนอกเนี่ย ใส่สบายกว่าด้านในคือ ลองคิดต่าง ลองคิดนอกกรอบ ลองคิดไม่เหมือนใคร ลองเปลี่ยนวิธีอยู่เรื่อยเลยนะครับ ซึ่งผมพบว่ามันดี และก็มีประโยชน์กับชีวิต
ปัจจุบันเนี่ยกระดาษทิชชู่ของเราเนี่ยผลิต 100% จากป่า
ค่ะ และนี่ก็คือการเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ของคุณกรันแสงไฟ
ที่ได้รับการปลูก
และคุณโหน่งวงศ์ทนงนะคะ
โดยมีการรับรองมาตรฐานสากล FSC นะครับคือเป็นป่าปลูกหมุนเวียน
ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมและการย่อยสลายของวัสดุต่างๆ
นะครับ บางส่วนมาจากรีไซเคิล
ที่นำมาใช้การทำกระดาษ
นะครับ paper นะฮะแต่เรายังไม่พอใจนะเราคิดว่า
โดยทางคิมเบอร์ลี่คลาร์กนะคะ ยังได้มีการคิดค้นการผลิตกระดาษทิชชู่นะคะ
ถ้าเราสามารถ ใช้เยื่อจากพืชล้มลุก
จากต้นไผ่ในอนาคตอีกด้วยค่ะ
เช่นนะครับ
และยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพ
ต้นไผ่พี่
เยอะมาก
ให้แก่สินค้าเพื่อเป็นการคืนกำไรนะคะให้กับผู้บริโภค
เยอะมากครับพี่และเร็วด้วยนะครับ พวก ฟางข้าวสาลี อันนี้นี่ เร็วมากเลย เชื่อได้ว่าอีกไม่กี่ปีทุกท่านได้คงได้เห็นนะในงานนี้นะ <laughs> สินค้าที่มัน
หมายถึงจะเอาฟางข้าวสาลีมาทำเป็นกระดาษชำระได้นะ
เป็นไปได้ครับตอนนี้เรากำลังวิจัยอยู่ครับพี่ฟางข้าวสาลีต้นไผ่เยื่อไผ่นะครับ
อ่า ครับ อ่า
เพราะว่า cycle มันจะเร็วมาก
ฮะ
ซึ่งกระดาษตอนนี้ป่าปลูกก็ดีอยู่แล้วแต่มันใช้เวลา
ครับ
อันนี้มัน renewable เลย
ฮะฮะ
ครับพี่
ถ้าทำได้นี่โอ้โห reuse reduce อย่างแท้จริงเลยนะ
Forever เลยพี่ forever เราไม่จำเป็นต้องใช้ป่าละนะครับให้ป่าทำอย่างอื่นให้กับโลกของเรานะครับสุดท้ายนะครับและ
ฮะฮะใช่
และคุณกรันแสงไฟ
สุดท้ายคือเรื่องของการที่เราพัฒนาวิจัยในเรื่องของ
ได้พูดถึงการวิจัยว่า
ให้สินค้าเนี่ยใช้ได้นานขึ้น
จะให้สินค้าใช้ได้นานขึ้น หรือในปริมาณที่น้อยลง
หรือนะครับใช้น้อยลง
แต่ในมุมมองของธุรกิจของคนอื่นๆ
อันนี้ผมว่ามันผ่านหลายท่านลองถามเนี่ยมันผ่านจากในแง่ธุรกิจ
จะมองว่า จะต้องเน้นการสร้างรายได้
ให้น้อยลง
ค่ะเพราะว่าปกติธุรกิจทั่วไปจะต้องเน้นนะคะการเหมือนว่าเหมือนสร้างรายได้ให้มากขึ้นผลิตให้ผู้ผลิตใช้มากขึ้นแต่ว่านะคะของทาง Kimberly Clark เน้นให้ใช้
ให้มากขึ้น ผลิตให้ผู้บริโภคใช้มากขึ้น แต่สำหรับคิมเบอร์ลี่คลาร์กจะเน้นให้ใช้น้อยลงค่ะ
ค่ะและหลังจากนี้นะคะ
น้อยลงค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับคุณโหน่งนะคะ
ค่ะ และนี่ก็คือ TVC พิเศษเปิดตัว Scott Airflex จะพูดถึงกระดาษเช็ดมือนวัตกรรมใหม่ ที่เยื่อกระดาษสามารถรองรับและดูดซึมน้ำได้เป็นอย่างดี มากกว่ากระดาษเช็ดมือทั่วไปถึง 25% เป็นการกระตุ้นให้คนหันมาประหยัดการใช้พลังงานให้มากขึ้น และถัดมาก็คือการแสดงที่ทาง Kimberly Clark ได้จัดเตรียมไว้เพื่อเป็นสีสันให้กับงานในวันนี้ค่ะ น้องๆนักแสดงเหล่านี้ได้ร่วมกันร้องเพลง และแจกดอกไม้ที่ประดิษฐ์จากกระดาษทิชชู่ Scott Airflex เพื่อเป็นที่ระลึก ให้กับทุกคนที่มาในงานนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ และในตอนนี้นะคะ ท่านผู้ชมกำลังรับชมในขณะนี้นะคะ ก็คือการมอบประกาศนียบัตรนะคะ ให้กับองค์กรต่างๆนะคะ
ลำดับต่อไปนะคะบริษัทเซ็นทรัลของไทยแลนด์จำกัดค่ะ
ที่ส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อม และพลังงานบนโลกใบนี้ค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
โดยคนที่มอบให้นะคะ ก็คือคุณวิจารณ์ สีมาฉายา อธิการบดีกรมควบคุมมลพิษ
มอบตรงกลางเลยนะคะ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ลำดับต่อไปโรงแรมนารายค่ะเรียนเชิญค่ะ
เป็นผู้มอบให้กับองค์กรต่างๆด้วยค่ะ
ท่านวิจารณ์สีมาฉายาด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอยู่กับเราก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณการันแสงไฟค่ะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับท่านวิจารณ์สีมาฉายาค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
และคุณกรันแสงไฟ ยังได้มอบของที่ระลึกให้กับคุณวิจารณ์ สีมาฉายาอีกด้วยค่ะ
ก็ได้นะคะจะได้จับภาพหมด
ค่ะ และในช่วงสุดท้าย
ค่ะ
คุณวิจารณ์ สีมาฉายา
โอเคได้ไหมคะ
คุณกรันแสงไฟ และคุณโหน่งวงศ์ทนง
ค่ะ
ได้ขึ้นถ่ายรูป
ได้ไหมคะ
ร่วมกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
เดี๋ยวเตรียมมองกล้องเลยนะคะด้านใน
ค่ะ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งขององค์กรต่างๆนะคะ ที่ช่วยกันส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อม และพลังงานบนโลกนี้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ จะเห็นได้ว่าได้มุมมองและแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อโลกของเราครับ
ค่ะ ถ้าทุกคนช่วยกันลดการใช้ หรือเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชม
ดิฉันนางสาวสุพรแคมออส
และกระผมนายมณฑลชนสุขจากสถานีโทรทัศน์ภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพ BU Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ